ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับเนาะเป็นแบบว่ากิจกรรมฉลองครบรอบ สี่ ปีนั่นเองนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาบอกนะครับว่าสายฟรีจะได้อะไรบ้างแล้วก็สายเติมจะได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็คลิปนี้นะครับเนาะพี่ไม่ให้ดูฟรีๆแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับคลิปนี้พี่ก็มีแจกนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆเราก็กลับมาคอมเมนต์นะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเพชรแล้วนะครับน้องๆก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยบัตร Garena มูลค่า สองร้อย บาทแล้วก็ตัวละครเอล็อกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครอยากได้บัตร Garena หรือว่าเพชรนะครับเนาะก็ทำตามกติกาเลยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็กลับมาคอมเมนต์เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับการแจกเพชร หนึ่งพัน เพชรสุดท้ายนะครับน้องๆก็คือเดี๋ยวพี่ขอคิดดูก่อนละกันนะครับเนาะว่าพี่จะแจกวันไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกอีกทีนึงละกันหรือว่าเดี๋ยวพี่จะแจ้งอีกทีนึงละกันนะครับเนาะว่าพี่จะแจกวันไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่ยังเหลือ หนึ่งพัน เพชรสุดท้ายนะครับเนาะที่พี่จะแจกนั่นเองนะครับแล้วก็หลายๆคนก็ขอมาเยอะมากนะครับเนาะสำหรับเรื่องแบบว่าให้พี่แจกบัตร Garena มูลค่า สามร้อย บาทหรือว่า หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่มาแจกแน่นอนนะครับเนาะไม่ต้องห่วงนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีละกันนะครับน้องๆคลิปนี้พี่ขอสักสามร้อยไลค์ละกันนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับน้องๆปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างวิดีโอหรือว่าใต้วิดีโอเลยนะครับเนาะก็สามารถลงไปกดกันได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับสำหรับสายฟรีที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับน้องๆเพราะว่าพี่จะรายงานกิจกรรมที่แบบว่าสายฟรีจะได้นะครับที่แบบว่าฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มาอยู่กิจกรรมตัวแรกเลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับเรื่องชุดที่สายฟรีจะได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คือจะเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นการฉลองครบรอบสี่ปีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นชุดกันดั้มแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็มีทั้งชายและหญิงเลยนะครับเนาะบางที่นะครับน้องๆก็คือ จี เอ็ม อาจจะเอามาแจกฟรีก็ได้นั่นเองนะครับเนาะถ้าไม่แจกฟรีนะครับน้องๆก็จะเข้ามาในรูปแบบการสุ่มแน่นอนนะครับน้องๆเราก็สำหรับตู้ Lucky Royale ที่จะมาถึงนะครับน้องๆก็คือเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะได้นะครับน้องๆก็คือจะเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับสายฟรีนะครับน้องๆก็คือชุดตัวนี้นะครับเนาะจะมาแจกฟรีๆเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะสำหรับชุดที่ทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นชุดชนเผ่าแบบนี้เลยนะครับก็มีทั้งชายและหญิงนะครับเนาะทุกคนได้ฟรีๆแน่นอนนะครับน้องๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับก็ถือว่าหลายๆคนก็เข้ามาดูแล้วนะครับเนาะแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะได้ฟรีๆเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นการฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นชุดแบบว่า อเมซอนแบบนี้นะครับน้องๆก็เป็นนกแก้วนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือไม่ได้ฟรีนะครับเนาะชุดตัวนี้อาจจะได้เติมเอานั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับเนาะก็ได้เติมเอาเหมือนกันนั่นเองนะครับเออก็แบบว่ามีทั้งสายเติมมีทั้งสายฟรีเลยนะครับเนาะที่สายฟรีจะได้ที่สายเติมจะได้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเรื่องชุดนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับกล่องตัวนี้นะครับก็เป็นกล่องฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับเนาะกล่องตัวนี้นะครับจะเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันที่สิบแปดเดือนแปดนั่นเองนะครับน้องๆไม่ใช่วันที่สิบแปดนะครับน้องๆก็คือวันที่ยี่สิบแปดนะครับเดือนแปดนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ได้ทุกคนนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆใครที่แบบว่ามีหินคริสตัลนะครับจะสามารถแลกได้แล้วนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องชุดตัวนี้นะครับเพราะว่าพี่เห็นหลายๆคนนะครับก็ถามถึงชุดตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะได้ฟรีๆได้ยกเซิร์ฟได้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็เป็น skin ปืน เอ เอ็น ตัวนี้เลยนะครับเพียงแต่เราหาโทเค็นไปแลกให้ได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือตู้ตัวนี้นะครับเนาะจะมีการเล่นกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับเนาะพี่ยกตัวอย่างกิจกรรมตัวนี้มานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมลูกแก้วนั่นเองนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะมีตู้ลูกแก้วแบบนี้นะครับเราจะได้ไปสุ่มนะครับเนาะในตู้ลูกแก้วนะครับน้องๆก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็จะมีทางด้านของชุด skin ปืนสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็ยังมีเยอะแยะมากมายนะครับก็ยังรวมถึงแบบว่าตาล่าแล้วก็มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่สายฟรีจะได้นั่นเองนะครับเนาะตู้ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือคล้ายๆตู้ปันสุกเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าสายฟรีชอบแน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับที่เป็นสายฟรีนะครับอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับน้องๆกิจกรรมฉลองครบรอบสี่ปีนะครับใกล้จะมาถึงทุกทีแล้วนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีอยากได้ของเยอะๆนะครับน้องก็คือตู้ตัวนี้นะครับน้องๆตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าในนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนนะครับน้องตู้ตัวนี้ก็มีนะครับอยากได้ skin สัตว์เลี้ยงหรือว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆตู้ตัวนี้ก็มีให้นั่นเองนะครับเนาะมีทุกอย่างจริงๆนะครับเนาะตู้ตัวนี้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับที่แบบว่าฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือหมัดที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นหมัดตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นหมัดที่แรงมากๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะสำหรับหน้าตาการฉลองครบรอบสี่ปีนะครับก็เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นเลขสี่แบบนี้เลยนะครับน้องๆเราก็จะมี skin ปืนด้วยนะครับที่จะมาแจกนั่นเองนะครับสำหรับเรื่อง skin ปืนที่จะมาแจกฟรีๆนะครับน้องๆก็คืออันแรกเลยนะครับที่เราจะได้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของทอมสันตัวนี้นะครับที่เราจะได้ฟรีๆได้ยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับเนาะบางทีเท่านั้นนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็รอกันได้เลยนะครับแล้วก็ลูกซองตัวนี้นะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็เป็นลูกซองควงนั่นเองนะครับน้องๆก็คือเป็นลูกซองสองนัดนั่นเองนะครับเนาะก็จะมี skin ตัวใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับก็เป็น skin สีทองแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็คีคู่นะครับน้องๆหรือว่าแวกเตอร์นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เท่มากๆเลยนะครับก็เป็นน้ำกับลาวานั่นเองนะครับน้องๆเราก็สายฟรีจะได้ splash ตัวนี้นะครับแบบฟรีๆแบบยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะก็เป็น splash โมโคนั่นเองนะครับน้องๆเราก็ เอ ยู จี ตัวนี้นะครับก็ได้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะแบบว่ามันไม่ค่อยมีสถานะนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะก็เป็นกอชานะครับที่อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะบาเลตตัวนี้นะครับน้องๆก็จะได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในโหมดหนึ่ง วี เอส หนึ่งก็มีแล้วนะครับน้องๆก็คือในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีโหมดสอง วี เอส สอง หรือว่า ทู วี เอส ทู นั่นเองนะครับน้องๆก็แบบว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากไปดูโอนะครับเนาะก็คือจะมีแล้วนะครับน้องๆก็คือแบบว่าอยากเล่นกับเพื่อนสองคนบ้างนะครับเนาะก็ในเร็วๆนี้นะครับน้องๆจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นโหมดตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือ ทู วี เอส ทู หรือว่า สอง วี เอส สอง นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าบางคนนะครับเล่นกับเพื่อนสองคนนะครับอยากไปกับเพื่อนนั่นเองนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับสำหรับโหมดตัวนี้นะครับน้องพี่ก็บอกเลยนะครับใครที่แบบว่าเล่นดูโอกับด้วยกันมาตลอดนะครับเนาะอยากเล่นสองต่อสองนะครับน้องๆก็คือแบบว่ามีแน่นอนนะครับหรือว่าอยากเล่นกับแฟนนะครับบางคนก็อยากเล่นกับแฟนใช่ไหมล่ะเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะโหมดตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าโหมดตัวนี้นะครับไปได้แค่สองคนเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแบบว่าเราอยากเล่นกับแฟนบ้างไม่อยากให้คนอื่นมากวนบ้างนะครับน้องๆก็คือจะมีเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นโหมดสอง วี เอส สอง นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ท่าทางอยากได้ ice wall นั่นเองนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้มีแน่นอนนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ท่าทางนะครับเนาะก็เข้าไปกดไลค์ในเพจนะครับน้องๆแต่ถ้าอยากได้ ice wall นะครับก็เข้าไปกดหัวใจนะครับเนาะจะมีให้โหวตในเร็วๆนี้แล้วนะครับน้องๆเออกับกิจกรรมตัวนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่มี skin ice wall นะครับเนาะก็เข้าไปกดใจได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ท่าทางนะครับเนาะก็เข้าไปกดไลค์ได้เลยนั่นเองนะครับน้องๆเออกิจกรรมตัวนี้นะครับก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับเนาะตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มนะครับน้องๆแต่พี่แอบมาบอกก่อนนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ทุกคนนะครับสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะ ice wall นะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็มี ice wall ลาวาด้วยนะครับเนาะแล้วก็ส่วนท่าทางนะครับน้องๆก็คือมีท่าทางหัวใจด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ท่าทางหัวใจนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีอยากได้กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนอยากได้ท่าทางอยากได้ ice wall นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับน้องๆต้องรอได้เลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับเนาะถ้าวันไหนมันอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาบอกทันทีเลยนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าหลายๆคนนะครับอยากได้ของจากพี่หรือว่าอยากให้พี่รีวิวกิจกรรมสายฟรีนะครับน้องๆก็คือพี่รีวิวแน่นอนนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็พี่แจกเพชรให้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยบัตร Garena สองร้อย บาทแล้วก็ตัวละครเอหลอกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเนาะแต่ถ้าไม่อยากได้ตัวละครเอหลอกนะครับอยากเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมของพี่นั่นเองนะครับน้องๆเราก็ถ้าทุกคนอยากได้อะไรนะครับให้โหวตได้เลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าขอมาได้เลยนะครับเนาะเราก็จะไปโหวตกันอีกทีนึงก็เป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นั่นเองนะครับเนาะก็บอกต่อกันด้วยนะครับว่าอยากได้อะไรก็บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับว่ามาโหวตช่วยกันหน่อยนะครับเนาะว่าอยากได้ skin ปืนอยากได้ตัวละครหรือว่าอยากได้อะไรนะครับน้องๆก็ สามารถโหวตกันมาได้หมดเลยนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าอยากโหวตนะครับน้องๆก็คือโหวตอันที่แบบว่ามันเป็นไปได้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆอันที่พี่จะแจกให้ได้ด้วยนะครับเนาะบางคนโหวตมาก็เวอร์เกินนะครับน้องๆก็คือพี่แจกให้ไม่ได้ก็คือพี่แจกให้ไม่ได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับคลิปของพี่ก็ได้จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้อะไรก็บอกกันมาได้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย